ประกันรถมอเตอร์ไซค์ ประเภท3บวกให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆสวัสดีครับทุกท่าน ครับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีจากมิตรแท้ประกันภัยนะครับมาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับมิตรแท้ประกันภัยมีประกันมอเตอร์ไซค์นะครับล่าสุดเลย ประเภทป3บวกให้ความคุ้มครองสูงมากๆเลยครับคุ้มครองทั้งรถคู่กรณีคุ้มครองทั้งรถเรานะครับ ให้ความคุ้มครองอะไรกันบ้างนะครับสมมุติว่าถ้าเราทำประกันรถมอเตอร์ไซค์ประเภทป3บวกเอาไว้ หรือว่าประเภท3บวกเอาไว้ นะครับถ้าเราไปเฉี่ยวชนคนเสียชีวิต ให้ความคุ้มครอง 500,000 บาทต่อรายสูงสุด10 ล้านบาทต่อครั้ง ให้ความคุ้มครองกรณีเราไปเฉี่ยวไปชนรถคู่กรณีต่อครั้งนะครับผมสมมุติเราขับ มุดซ้ายมุดขวาไปขับไป แล้วเกิดอุบัติเหตุครับเราไปเฉี่ยวไปชนคู่กรณีแล้วตำรวจลงเป็นว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องชดใช้คู่กรณีครับมิตรแท้ให้วงเงินซ่อมคู่กรณีสูงถึง 600,000 บาทต่อครั้งกันเลยนะครับผมแล้วก็มี ทุนซ่อมรถเราให้ด้วย 10,000 บาทต่อครั้งนะครับผมไม่เกิน 10,000 บาทต่อครั้งนะครับ แต่ไม่พอนะครับยังมี ประกันของอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้ด้วยมีค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยนะครับสูงสุด2ที่นั่งเลย ก็เราจะสามารถเลือกได้แบบที่มีค่ารักษาพยาบาลก็ได้หรือว่าไม่มีค่ารักษาพยาบาลก็ได้นะครับถ้าไม่มีค่ารักษาพยาบาลเบี้ยก็จะถูกลงนะครับ แล้วก็ถ้ามีค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มมานิดนึงนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีประกันตัวผู้ขับขี่ให้ด้วยครั้งละ 200,000 บาทนะครับผม อายุรถการรับประกันนะครับตั้งแต่ปีแรกถึงปีอายุรถนะครับตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่15กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ทำประกันติดรถไว้นะครับดีกว่าถึงเวลาใช้แล้วไม่มีนะครับผมเบี้ยประกันถูกมากๆครับเฉลี่ยแล้ววันละ7บาทกว่าๆครับนิดๆนะครับผม7บาทนิดๆแต่ให้ความคุ้มครองสูงมากๆนะครับ รถประเภทไหนบ้างที่สามารถทำประกันป3บวกได้ไม่เกิน200 ซีซีนะครับสามารถทำได้ครับไม่บิ๊กไบค์ไม่สามารถทำได้นะครับแท้ของเรานะครับขยายความคุ้มครองสำหรับรถใช้เพื่อการพาณิชย์ด้วย รถเพื่อใช้การพาณิชย์มีอะไรบ้างกับพวกยกตัวอย่างเช่น รถไปรษณีย์นะครับ รถเคอรี่รถแก๊ปรถลาซาด้านะครับผมรถส่งอะไรอะ แกร็บฟู้ดนะครับแพนด้าพวกนี้ครับได้หมดเลย รถพวกนี้ครับถือว่าเป็นรถเพื่อการพาณิชย์นะครับ สามารถทำกับมิตรแท้ได้ด้วยเบี้ยประกันก็ถูกมากๆนะครับปีหนึ่งก็แค่ 3,000 กว่าบาทเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็7บาท7บาทกว่าๆถูกมากๆครับสำหรับความคุ้มครองนะครับ ถ้าหาก ทุกท่านนะครับหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับมีความสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์โทร 979 2698 ผมปรีชาเขียวฟักนะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆสามารถ สอบถามตัวแทนมิตรแท้ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆใกล้ๆบ้านทุกๆท่านเลยก็ได้นะครับผม เอาที่เราสะดวกนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ อยากให้ผมเป็นที่ปรึกษา อยากให้ผมเป็นคนแนะนำอยากให้ผมเป็นคนดูแล ก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 062 979 2698 ปรีชามิตรแท้ประกันภัยครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากทุกท่าน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม มิตรแท้ MT5 ครับ